สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินสเต็กนะคะ ที่ร้าน MoMMAM Steak Cafe ค่ะ ร้านเขานะคะจะอยู่ตรงย่านสำโรงเลย ถนนรถไฟสายเก่าเข้าซอยมาปุ๊บ อยู่แถววัดโยธินประดิษฐ์นะคะ เราเข้ามาเกือบสุดเลย แล้วก็จะเจอร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้าน ถ่ายอาหารก่อน อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยใหญ่มาก น่ากินมาก นะคะร้านเขานะคะจะเปิดทุกวันนะ ยกเว้นวันอังคาร เปิดช่วงเวลา 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ แล้วเราสามารถสั่งอาหารได้ถึง 2 ทุ่ม 45 นะคะ เรามากินกันเยอะๆนะ
กินไหนเออนี่ โอ้โหเร็ว โหล้วนๆอร่อยมาก อันนี้ไส้กรอกกระเทียม สั่งมาเพิ่ม35 บาท
เซตราคาเขาก็ไม่แพงนะ ถ้าเป็นพวกแบบ
อืม
สเต็กหมูพริกไทยดำ
อร่อย
99 บาทสเต็กไก่
อ๋อ
89 เนี่ย ถ้าเราสั่งเป็นเซตอย่างเงี้ยก็ 269 บาท
อืมได้สองอย่าง
ราคาประมาณนี้ ใช่ แบ่งกันกิน เฟรนช์ฟรายเป็นไงมั่ง
อืม
นุ่มมะ
กรอบอร่อยอืม
กรอบกรอบอร่อยเนาะ น่ากิน เขาหั่นกันเดี๋ยวค่อย นี่สเต็กปลา กับเดี๋ยวชิมข้าว
จิ้มสีขาว
ใช่แล้วก็ เดี๋ยวค่อยตักข้าวผัดก็ได้อ่ะได้ก่อน
อืม
อันนี้สเต็กปลานะ กับ น้ำจิ้มซีซ่าสลัดอ่ะ ได้ยินไหมความกรอบ
เหมือนว่าไก่ดิบไม่เสร็จ
กรอบนอกนุ่มใน ปลานี่ปลาเหมือนปลาดอลลี่ กรอบมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดูชิ้น เนื้อปลา ฮะ ไส้กรอก พูดถึงก็อร่อยทุกอย่างนะ
อร่อยมาก หยุดไม่อยู่เลย
บรรยากาศด้านนอกร้าน อันนี้เราถ่ายจากในร้านนะคะ วิวสวยนะร่มรื่น น้ำแข็งใส อันนี้ก็ไม่แพงนะคะ 25 บาท น้ำแข็งใส อันนี้พี่ใส่อะไรบ้างอะ
ใส่ อ่า
เห็น
ขนมปังเฉาก๊วย
อ่าฮะ
แล้วก็มันเชื่อมครับ
อ๋อ
กินผลไม้ไม่ค่อยเป็น <laughs> กินได้น้อย
อันนี้นมชมพูป่ะเนี่ย
อร่อย <laughs> กินแก้คาว
<laughs> ออกเป็นแบบน้ำแข็งใส แนวโบราณเนาะ
ครับ
ใช่ไหมเออ
กินสเต็กไปเยอะ
ชื่นใจเลย
อร่อย
อ่าฮะ
ขนมปังเฉาก๊วย มันเชื่อมอยู่แล้วชอบ
อ้าวแดงเลย กินน้ำแข็งใสทำให้นึกแบบเหมือนสมัยเด็กๆอ่ะที่ซื้อน้ำเฮโลบอยมาแล้วก็เอาทำใส่ตู้เย็น กินเย็นๆน่ะ เฮโลบอยอะ อร่อย เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเจอ
อ๋อ
มันจ้า
มันเชื่อ
อร่อย ค่ะหลังจากกินเสร็จแล้วนะคะ นี่ทางที่เขาเข้ามาในร้านก็จะเป็นซอยแบบนี้เลยตาม Google Map มาเลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ กินสเต็กไป
อร่อย มากครับ
อร่อยนะร้านนี้นะ
ชอบสเต็กไก่ กับปลา
อ๋อ
เออก็อร่อยมันเป็นสันใน จะแห้งหน่อย
จ้ะ อุ้ย นะคะ เข้าตามทางมาเลยก็เจอร้านเขา ถ้ามาช่วงเย็นอะบรรยากาศจะดีกว่านี้ อันนี้เรามาแบบตอนกลางวัน ก็เลยถ่ายรูปไม่ได้เยอะมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ